ครับ พอดีมาเที่ยวต่างจังหวัด เจอต้นเฟิร์นข้าหลวงครับ ก็เลยว่าจะเอาสปอร์ไปปลูก พอดีขอทางรีสอร์ทเขาแล้วว่าจะขูดสปอร์ไป ตรงนี้นะครับ เราจะเอาตรงส่วนนี้ไปปลูกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลย ก็หลังจากที่เราขูดสปอร์เขามาได้แล้วนะครับ คือผมขูดมาใส่ไว้ในซองยา อย่างนี้ เราก็มาเตรียมดินที่เราจะปลูกครับ ก็เป็นพีชมอสเหมือนเดิม เรามาได้ดินแล้วเราก็มารดน้ำเขาให้ชุ่มนิดนึง เราก็เอาสปอร์ที่เราขูดมาจากต้นของเขาเนี่ย มาโรยลงไปครับผมก็จะใช้กล่องข้าวเก่าอันเดิมนะครับ ที่หาได้ทั่วไปที่เวลาเราสั่งข้าวมากินก็จะมีกล่องข้าวนี่ครับ เอามาใช้ในการปลูก แล้วก็พอโรยเสร็จแล้วก็รดน้ำเขาให้ชุ่มครับ แล้วก็ปิดฝาเขาให้สนิท และนำเข้าไปเก็บไว้ในที่ร่มครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย ก็หลังจากนี้ก็รอติดตามครับว่าเขาจะขึ้นมาเยอะขนาดไหนนะครับ เป็นสปอร์ของต้นเฟิร์นข้าหลวงนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ ขอฝากหนึ่งด้วยนะครับ